นะไม่รู้เลย
แปลกอะป้า
ลูกกินขนมอันนี้ไหมเนี่ย ลูกกินขนมอะไร
ก่อนอีกสักที จะได้ชิน
<laughs> นี่ขนมที่เราชอบเอาไหม เอาไม่เอาอ๋อลูกกินกับชิปอ๋อ กินชิปเฉยเลย โอ้ยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ เออ วันนี้อากาศดีจริงๆแดดมาแล้ว แดดมาแล้วทุกคน อากาศอย่างนี้เนี่ย ลูกเล่นเบสบอลสนุกเลยนะเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ขอยืมคอมใช้หน่อยนะ ไม่ได้ใช้ทำอะไรใช่ปะ
ไม่พี่เอาอะไร และนี่คืออะไรหาของขายเพิ่มเหรอพี่
ทั้งใช่และไม่ใช่ เดือนหน้าว่างไหม
ค่าหลังงาน Art Fest ก็พอจะมีว่างอยู่นะครับ ทำไมพี่จะชวนผมไปไหน
ไปนิวยอร์ก
ละครเรื่องนี้สนุกจริงๆ
เอ๊ะ นั่ง
โหรถเมล์คันนี้
ไปเที่ยวเหรอพี่
ไป Work and Travel
สองสีเลยสีเหลืองกับสีฟ้า
ทั้งเที่ยวทั้งทำงานไปเลย ฉันอยากไปดูพวกแบรนด์ fast fashion แล้วก็พวก street fashion ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่อยากไปมากๆเลยก็คือพวกพิพิธภัณฑ์ร่วมสมัย
เห็นไหมมีเด็กสองคนเล่นอยู่ข้างล่าง
เอาไว้เป็นไอเดียไง
เขาเรียกอะไรอ่ะโรลเลอร์เบดจริงเหรอ
ฉันเคยไปอเมริกามาแล้วพอมีวีซ่าอยู่
จริงอ่ะโรลเลอร์เบดป่ะ เออจริงด้วย อู้เล่นเก่งอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นนิปเปอร์เล่นเหรอ
ไปนะ
ล้มแน่นอนกับหมอมาน่ะ
คือ ไอ
เล่นยากอ่ะ
เรื่องที่น่าไปมันก็น่าไป
ขนาดไอสเก็ตก็ยังยาก เดี๋ยวนี้ลูกไม่อยากไปเล่นไอสเก็ตเลย
แต่ทำไมต้องเป็นเดือนหน้า
ก็เดือนหน้ามันนิวยอร์ก Fashion Week ไง
ลืมแล้ว หลายอย่างเล่นเกินไป
อีกอย่างนะฉันว่าพี่เลิศเขาน่าจะหาบัตรให้ได้ แต่ว่าก็คงไม่ใช่ front row หรอก คงเป็นพวกบัตรอินฟลูเอนเซอร์อะไรพวกเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่า นายขึ้นปีสองแล้ว ก็คงจะไม่มีเวลาว่างใช่ไหม ถึงปิดเทอมเนี่ย ก็คงไม่ค่อยมีเวลาอยู่ดี เพราะว่าเป็นน้องคทาตัวท็อปแล้วใช่ไหมคะ
600,000บินไปอเมริกาแพงขนาดนี้เลยเหรอวะ นั่ง business class สองคนยิ่งมีค่าโรงแรมมันคืนละหมื่นหมื่นกว่าด้วย มึงก็ยอมยอมทนปวดเข่าหน่อยไหมล่ะ ปล่อยให้พี่เขาบิน business class ไป ส่วนมึงก็ไปนั่ง eco ดิ ไปด้วยกันนั่งเครื่องบินคนละชั้นกินข้าวคนละร้านเงี้ยเหรอ กูว่าไม่เขารถมานั่ง eco กับกูเขาก็ออกให้กูอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดการให้
ไม่เอาพี่ผมจ่ายได้
ถ้าอย่างนั้นผ่อนฉันเอาก็แล้วกัน เพราะไม่งั้นกว่าเธอจะเก็บหมดนะ ไม่ได้ไปพอดี อยากไปแบบสบายๆด้วย มันไม่ใช่ใกล้อ่ะ
มึงก็ยอมยอมให้เขาออกให้มึง
อ้าวกำลังดูละครอยู่ เบิ่งละครอยู่
มึงจะเลิกกันก็เพราะเรื่องนี้แหละ
<chuckles>
หลายทีแล้วนะมึงอ่ะ กูไม่อยากให้เขาคิดไงว่าแต่ก่อนเขาก็สบายของเขาอยู่ดีๆ พอมาคบกับกูต้องมาทนลำบากกับกูต้องมาเลี้ยงกูต้องมาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแล้วมึงจะไปหามาจากไหน
โอ้โห คนนั้นน่ะกระเป๋าแบบ
ถามมึงนี่ไง
suitcase เลยอ่ะ ขึ้นรถมินิบัสได้ด้วยเหรอ
มึงพอจะมีวิธี ที่จะหาเงินได้600,000เร็วๆนะ
นั่นน่ะ คนนั้นน่ะหิ้วกระเป๋า
1 เดือน
suitcase กระเป๋าเดินทางอะขึ้นมินิบัสเฉยเลย
นี่อยู่ที่ว่ามึงจะทำเปล่า
ได้เฉย
งานอะไรวะ
นี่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 เป็นไรอ่ะ ฮะ ฝุ่นพิษมันเข้าสมองมากไปเหรอ
ความสุขมันเข้าสมองฉันเกินขนาดต่างหากอีอะ
ป๊าป๊าชาร์จแบตหรือยังเนี่ย เดี๋ยวก็แบตไม่พอใช้อีก
แบบ นางลินฉันว่าแกไม่ต้องไปเฉลยกับลีแล้วแหละว่าแกเป็นแม่แท้ๆของลีอะ
เหลือน้อยเดียวเอง
กินยาคุมย้อนศรมาเหรอฮะ ปกติคะยั้นคะยอแต่อยากจะให้บอก ตอนนี้เป็นอะไรคะ เกิดอะไรขึ้นฮึ
ก็วันนี้ลีเขากลับบ้านมาแล้วเขาก็มาขอบคุณฉันกับชาญที่เป็นแบบเนี้ย
แล้วเขาไปเจออะไรมาเหรอทำไมเขาพูดแบบนั้นน่ะ
เขาไม่ได้เล่าอ่ะ ฉันก็ไม่ได้ถามด้วยนะแต่ฉันโคตรมีความสุขเลยอะแกมันแบบ happy อะแก
อ๋อเนี่ยค่ะเนี่ยผัวโทรมาเนี่ย
<chuckles>
ฮัลโหลคทา
พี่ลินวันนี้ผมไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะ อาจจะกลับดึกหน่อยไม่ก็เช้าเลยอ่ะ
แล้วจะกลับยังไงอ่ะ เมาปะเนี่ย
ก็คงเมาอ่ะพี่ แต่ผมไม่ได้ขี่รถมาก็น่าจะนั่งแท็กซี่กลับอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปรับนะไลฟ์เสร็จแล้วไปเลย
โอ้วันนี้แท็กซี่เยอะเออวันเสาร์วันอาทิตย์นะเนาะ
น่าจะพอๆกันนั่นแหละ
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรหรอก
เสาร์อาทิตย์แท็กซี่เยอะ
พี่ก็ดื่มก่อนไลฟ์ไม่ใช่หรอ ผมกลับเองได้ ล้างนะจุ๊บๆ